Preview, preview.
อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ YouTube เด็กเก็บบอลแล้วก็ duscore นะฮะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกันได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราแล้วผมป๊อปวีระพลและคุณปาล์มกุลยาด้วยนะครับที่เราทำช่องให้คุณผู้ชมได้ติดตามฟุตบอลมีคำทำนายมาฝากแล้วก็คุยเรื่องฟุตบอลรวมถึงคุยเรื่องของโควิดให้กำลังใจกันทุกวันวันนี้ก็ หกพัน กว่าๆอีกแล้ว นะครับโอ้โหสถานการณ์ไม่ดีเลยแล้วมีคนบอกว่าไอสายพันธุ์เอ่อแอฟริกาใต้เลยเดลต้ามันติดง่ายมากเลยนะแต่ข่าวที่บอกว่าเดินผ่าน สามสี่ วิก็ติดไม่ไม่จริงนะครับ อันนั้นข่าวเลือนั่นเกินไป เราต้องรับทราบก่อนว่าโควิดก็คือโรคหวัดชนิดหนึ่งมันไม่สามารถที่จะจ้ำกระโดดไปได้นอกเหนือจากว่ามีโอกาสเล็ดลอดอะไรแบบนี้อากาศอยู่ในที่ไม่ดีไปนานๆเกินสามสิบนาทีหรือว่าพูดคุยกับคนที่มีโอกาสเสี่ยงเกินห้านาทีเพราะฉะนั้นไอ้ข่าวที่บอกเดินผ่านปั๊บแล้วติดเลยเนี่ยอันนี้ไม่จริงนะครับก็ป้องกันได้แต่ว่าต้องเอาความจริงด้วยนะครับ อ่ะให้กำลังใจกับทุกๆท่านเลยสวัสดีพี่ปัทมาพี่พิพัฒน์นะครับคุณเต๋าซ่านะครับคุณเดช พี่หญิงเรพี่มนตรีแล้วก็ทุกๆท่านเลยนะครับ เอ่อมีคนแซวว่าเป็นป๊อปโคปายนะฮะเมื่อเช้าไม่ได้บรรยายนะครับเมื่อวานเมื่อเช้าไปช่วยหลังบ้านมาพี่บีแหลมสิงห์กับพี่ตังกุยบรรยาย นะครับแล้วก็ โค้ชจุนอนุรักษ์ศิลป์เกิดกลับมาแล้วนะครับมาวันนี้เนี่ยนะครับมียูโรสองเกมแล้วก็พรุ่งนี้ก็มีโคปาอเมริกาสองเกมเป็นสี่เกมใครอยู่ไหวยกมือขึ้น เนี่ยกาแฟกระป๋องอร่อยเข้มไม่ต้องเขย่านะฮะบอกเลยต้องกินแล้วแหละกาแฟเยอะๆเลยเนี่ย เหนื่อยเลยนะครับแต่ว่าวันที่สามเกมเนี่ยถ้าใครได้ดู YouTube เด็กเก็บบอลแล้วก็ดูสกอร์ไม่กำไรได้ตีตายเลยนะครับยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะฮะคือไม่รวยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับคือบอกไม่รู้จะบอกยังไงแล้วนะครับเมื่อวานนี้เน้นเน้นคำพูดไม่รู้กี่ครั้งว่า อิตาลีนะฮะ บราซิลชนะลูกเดียวบราซิลชนะ หนึ่งศูนย์ อะไรเมื่อวานผมบอกอะไร เปรูเสมอปารากวัยสุดท้าย สามสาม ผมบอกอิตาลีชนะก็ชนะ สองหนึ่ง มีผิดคู่เดียวที่ผมบอกให้สเปนชนะแต่สุดท้ายเสมอในเวลาสามจากสี่คู่หล่อๆเลยนะฮะเมื่อวานนี้ มาวันนี้ครับผมไปที่พรุ่งนี้เช้าก่อนแล้วกันครับ แปดโมงเช้าอาร์เจนตินาเจอกับ เอกวาดอร์คู่นี้คุณผู้ชมจะแปลกใจผมผมพูดแบบนี้เลยเพราะอาร์เจนตินาเพิ่งถล่มโบลิเวียมาถ้าเราไปดูแค่เฮ้ยสกอร์ สี่หนึ่ง เลยว่ะทำไมถล่มดีแบบนี้ผมบอกเลยนะครับว่าคุณกำลังจะโดนหลอกครับเพราะว่า ไอ้วันนั้นเนี่ยโบลิเวียมันตกรอบไปแล้วแล้วมันมาแบบไม่อุดอ่ะมาแบบบุกกับอาร์เจนอ่ะก็เลยโดนอาร์เจนอาร์เจนสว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 นนำสามศูนย์ในครึ่งแรก นะครับแต่จริงๆแล้วเกมอาร์เจนตินาก็ยังไม่ได้ดีอะไรนะครับแม้ว่ากุนอาเกโรกับเมสซี่จะแอสซิสต์ให้กัน นะครับผมว่าวันนี้เจอกับเอกวาดอร์ที่แข็งแรงมากเนี่ย มีเหนื่อยเหมือนกันครับมันจะมีตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้ ปลาต้าเป็นนักเตะของสปอร์ติ้งลิสบอนเบอร์สิบเก้าเก่งมากตัวนี้เบอร์เท้าซ้ายเล่นเหมือนลาฟินยากันตาร่า นะครับผมมั่นใจว่าแปด แปดโมงเช้าวันพรุ่งนี้ผมจะบรรยายคุณสินพงษ์และโค้ชจุนนรักษิเกิดผมบอกเลยว่าอาร์เจนตินาจะได้แค่เฉือนเอกวาดอร์แล้วคุณจะแปลกใจที่ผมพูดแบบนี้จริงหรือเปล่าลองดูฮะลองไปดูโปรแกรมวิเคราะห์บอลกันก็ได้ว่ามันคิดแบบเดียวกับผมหรือเปล่า แปดโมงเช้าพรุ่งนี้นะอาร์เจนตินาเฉือนครับ มาที่ตีห้าครับพรุ่งนี้ไปห้าตีห้ากับแปดโมงเช้าไม่ใช่ตีสี่นะ ตีห้าอุรุกวัยโคลอมเบียโอ้โหคู่นี้ก็น่าดูมากๆนะครับโคลอมเบียได้หลุยส์ดีอาร์ตนักเตะของปอร์โต้ขึ้นมาเก่งมากแล้วก็ยังมีควนกวาดาโด นะครับข้างหน้าก็ยังมีดูวานซาปาต้าส่วนอุรุกวัยเนี่ยคาวานี่ยิงได้แล้วล่าสุดเปลี่ยนตัวกับโซเลสลงมาโซเลสก็เล่นดี เป็นคู่ที่น่าดูมากนะครับตีห้าวันพรุ่งนี้อุรุกวัยเจอโคลอมเบียครับผมว่าจะจบลงที่อุรุกวัยชนะลูกหนึ่งครับเหตุผลเพราะว่าแม้ว่าจะสูสีนะครับแต่อุรุกวัยเนี่ยเครื่องดีเซลครับถ้าเวลาออกต่างจังหวัดแล้วกระบะรถกระบะไม่เคยแพ้รถเก๋ง ผมว่าอุรุกวัยชนะโคลอมเบียได้ไม่ สองหนึ่ง ก็ สามสอง น่าจะยิงกันเยอะคู่นี้นะครับ ไปที่ตีสองอังกฤษเจอยูเครนเล่นที่โรมครับ สนามเป็นกลาง นะครับอังกฤษกำลังฟอร์มดีได้ลาฮิมสเตอร์ลิงเล่นดีแล้วดิแคนไรท์กับ คาวินฟิลิปก็ลงตัว นะครับเจดอนซันโชจบปัญหากับแมนยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วเปิดตัวเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเหลือแค่ตรวจร่างกายผมเชื่อว่าเซาเกตอาจจะให้โอกาสซานโชบ้างในครึ่งเวลาหลัง นะครับนัดนี้ผมว่าอังกฤษไม่น่ายากนะครับแม้ว่าจะไม่สามารถ ประเมินค่าทีมไหนต่ำได้เลยผมว่าอังกฤษเฉือนเอ่อปราบยูเคได้สองลูกครับนะฮะสองลูกเลยนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายห้าทุ่มครับเอ่อเช็คกับเดนมาร์กผมให้เทพนิยายเดนมาร์กครับชนะลูกหนึ่งเพราะฉะนั้นสี่คู่วันนี้นะครับแปดโมงเช้าอาร์เจนตินาได้แค่เฉือนต้องไปเอกวาดอร์นะครับตีสองเอ่อตีสี่ก่อนอุรุกวัยชนะโคลอมเบียตีสองอังกฤษปราบยูเครนสองลูกและห้าทุ่มตรงเดนมาร์กชนะเช็คครับ YouTube เด็กเก็บบอลดูสกอร์ใครอยากได้โปรแกรมวิเคราะห์บอลขอเข้ามาแชร์คลิปนี้เยอะๆจัดไป